Three, two, one.
โอเคครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์แบ่งต่อนะฮะมูลนิธิกระจกเงานะฮะวันนี้ภารกิจกวักน้องมาเรียนนะฮะ EP 2นะฮะสำหรับการแจกชุดนักเรียนนะวันนี้เราจะไปกันที่ ตลาดหงส์ประยูรอำเภอบางบัวทองนะฮะยังคงอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปปทุมธานีต่อนะฮะเราจะไปหลายๆจังหวัดวันนี้มี2จุดคือ ที่นนท์และที่คลองเตยนะครับชุมชนที่คลองเตยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไป go เอานะครับตอนนี้เราใกล้จะถึงตลาด หงส์ประยูรแล้วนะฮะ ไปเราไปแจกชุดนักเรียนกันนะฮะไปเราไปแจกกันดีกว่า
Few moments later.
นะครับตอนนี้ลงเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ มาเลือกกันแล้วนะฮะ ครับ วันนี้เรามาที่ตลาดหงส์ประยูรนะฮะหงส์ประยูร นะครับลองดูนะฮะกำลังเลือกกันอยู่เลย นี่คือบรรยากาศของตลาดนะฮะในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง นะฮะเดี๋ยว นะครับยอก็กราบสวัสดีนะครับพี่อมรรัตน์นะฮะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่คนสวยใจดีนะฮะเจ้าของตลาดหงส์ประยูรนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้ทางกระจกเงาก็มาขออนุญาตแจกชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนนะฮะพี่รบกวนเล่าประวัติความเป็นมาของตลาดหงส์ประยูรนิดนึงฮะว่าเป็นยังไงเอ่ยหรือขายตอนนี้ขายกี่วันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะที่ตลาดนัดหงส์บำยูนนี่เป็นตลาดนัด ชั่วคราว
ครับ
ขาย เป็นตลาดนัด ขาย สัปดาห์ละ4 วันค่ะ จันทร์ ขายวันจันทร์วันพุธวันศุกร์และวันเสาร์
แล้วตรงนี้ตลาดนัดตรงนี้ฮะที่พี่เปิดตรงนี้ก็เห็นว่าเปิดมา10 กว่าปีแล้วใช่ไหมฮะ
มาจะ20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้วใช่ไหมฮะอ๋อขอบคุณคุณอมรรัตน์มากเลยนะครับที่
ค่ะค่ะค่ะพอดี ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
วันนี้นะครับที่มา ให้วันนี้คุณอมรรัตน์ให้พื้นที่หน้าสำนักงานเราเลยนะครับในการแจกอุปกรณ์นะครับกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประกาศให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เลือกได้เลยนะ ไงพี่ได้หลายชุดไหม
ได้สามตัวเสื้อ
3 ตัวเนาะ
ผู้ชายทั้งนั้นเลย
ครับ พี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ ตรงนี้เลยครับหน้ากล้องหน้ากล้อง
เอาไปให้หลานค่ะ
เป็นไง ให้หลานเนาะ
เหลนแฝ
ให้เหรียญ
ดคู่หนึ่งแล้วก็ สองพ่อสามคน
อ๋อเหรียญเป็นแฝดคู่หนึ่งกับอีกหนึ่งคนอ๋อ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง โรงงานที่หลาย
อ๋อครับผม
ที่หน้าสำนักงานนะคะ ผู้ใดสนใจมาเลือกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะฮะเต็มที่เลย
ก็มันขาดแค่ชุดลูกเสือ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดหงส์ประยูร
ลูกเสือ
นะฮะก็
ชุดลูกเสือก็มีนะเยอะแยะหมวกอ่ะ
มากันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆก็มากันเรื่อยๆนะฮะ
แค่
ก็ คิดว่าน่าจะเยอะเลย
ไปกัน
นะครับ เดี๋ยวรอ กองนี้อาจจะไม่พอนะครับ ก็มาเรื่อยๆ เอ้าเป็นไงลูก ได้ไปกี่ชุด
สี่ชุดครับ
ฮะ
สี่ชุดครับ
ได้ไปกี่ชุด
สี่ครับ
กี่ชุดได้อะไรไปบ้างครับ
ได้ชุดกีฬาลูกเสือชุดแล้วก็
นักเรียน
นักเรียนครับ
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
แล้วปกติเรามีชุดนักเรียนอยู่ไหม
ไม่ครับไม่ค่อยมี
อ๋อชุดเก่าคือมันครับ
ครับผม
มันใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหม วันนี้ก็เลยได้ชุดใหม่ไปเลย อ๋อดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
อยากไปเรียนยัง
อยากครับ
เปิดวันไหน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะครับชอบไหมกิจกรรมแบบนี้ชอบไหมลูก
ชอบครับ
โอเคครับผมโอเคขอบคุณนะครับ ตรงไหนได้อะไรไปครับ ดูหน่อยดูหน่อยกระเป๋านักเรียนใช่ไหมชอบไหมเปิดเทอมวันไหนครับ พรุ่งนี้โอ้โหเปิดเทอมพรุ่งนี้ได้ใช้เลยนะโอเคครับผมกระเป๋านักเรียน ชุดนักเรียนเนาะ โอเค อันนี้เผื่อพี่ด้วยใช่ไหมโอเค ชอบไหมลูก
มีน้องคนเล็กมีพี่คนกลาง
พี่คนโต3 คนโอ้โห ตอนนี้ก็มีคนมาเลือกเยอะมากนะฮะคนมาเลือกเยอะมากนะฮะตอนนี้ นะครับก็ เห็นเด็กๆหลายคนได้ชุดนักเรียนไปแล้วก็เปิดเทอมพรุ่งนี้ด้วยนะฮะวันนี้มาวันที่16นะฮะวันพรุ่งนี้เปิดเทอม ก็ถือว่า พอดีเลยนะครับเด็กบางคนชุดนักเรียนบอกเมื่อกี้ว่าครับแล้วต้องใส่ครับไปก่อนได้ชุดใหม่ไปพอดีนะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้ ให้เด็กได้มีชุดนักเรียนใหม่ๆใส่ นะครับเชิญเลยนะฮะเชิญเลยนะครับครับผมได้แล้วพี่เนาะ พี่ก็ได้รองเท้าไปนะครับแล้วก็เข็มขัด นะครับก็ลดค่าใช้จ่ายลง นะครับก็ วันนี้นะครับจบภารกิจกันไปนะฮะกับภารกิจกวักน้องมาเรียน นะฮะ เป็นครั้งที่2ที่ตลาดหงส์ประยูร นะฮะก็ ยังมีมาเลือกอยู่ต่อเนื่องนะฮะมีมาเรื่อยๆนะครับก็วันนี้จะขอปิดภารกิจนี้ก่อนแล้วก็มีที่หนึ่งที่คลองเตยวันนี้นะฮะ ก็กำลังแจกกันอยู่นะครับก็ ยังไงเนี่ยติดตามช่องศูนย์แบ่งต่อนะครับฝากกดติดตามกับใครนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยจะ มีส่วนร่วม ช่วยสังคมกับเรานะฮะก็เชิญบริจาคได้ที่มูลนิธิกระจกเงานะฮะก็ของบริจาคทุกท่านเนี่ยของท่านเนี่ยก็จะไปสู่ผู้ที่ต้องการทุกชิ้นไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ
ก็หมวกเอาเก็บไว้เลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ได้เจ๊แป้งซื้อ ตัวใหญ่ไว้